สามสองหนึ่งตื้อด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 ื้อ
เออเออเออ
ดื้อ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 
มายาทีวีอวอร์ด2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
ขอสักประโยคได้ไหมคะ สั่งพี่ๆสื่อมวลชนให้แบบว่าอยู่ในระเบียบ
อืมไปโบยเดี๋ยวนี้
จับมันไปโบยเดี๋ยวนี้
ใช่ครับผม
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ให้ให้เห็นว่าอันนี้คือไม่ได้
ไม่ได้ครับผม
อ่ะงั้นข้ามไปที่ทางฝั่งแบมค่ะ รับบทเป็นยี่สุน
เป็นตัวละครที่เรียบร้อยเหมือนกับผ้าพับไว้ค่ะ แต่ว่าเป็นผ้าที่มีหลายชั้นหลาย layer หลายลายอยู่ในผืนเดียวกันค่ะ
นี่ เออ ซ่อนมีดด้วยหรือเปล่าในผ้าน่ะ
ซ่อนมีดนี้คือมีดนี้คือเก็บไว้ให้แค่แม่คำดวงคนเดียวเท่านั้น
โอ๊ย เปิดศึกเลยเหรอ
คมสุดๆค่ะมีดเล่มนี้ค่ะ
เปิดศึกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นมารหัวใจของเราค่ะ
โอ้ยยังไงอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องเปิดมาเนี่ยยี่สุนเนี่ยเขาเป็นชิ้นหรือว่าเป็นแฟนกับคุณพระสมิง
เป็นเป็นต่อนเป็นชิ้น
อ่าเป็นชิ้นกับคุณพระสมิงแล้ว แต่ว่าใจเขาเนี่ยยังคงรักชิ้นเก่าก็คือขุนเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เชื่อว่าพี่ขุนเอกจริงๆก็ยังรักยี่สุนอยู่
อืม
ใช่ไหมคะ
คิดไปเองหรือเปล่า เนาะ
ครับ ไม่รู้ครับ
เออ ก็เลยเกิดการแบบว่า
เป็นแฟนเก่าเป็นแฟนเก่าเป็นแฟนเก่า
แฟนเก่า
เออก็เลยเกิดการแบบว่าหมั่นหมั่นหมั่นกันขึ้น
ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆแม่คำดวงมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีๆเขาก็แต่งงานกันอะไรเงี้ยทั้งๆที่แบบเฮ้ยไม่มาจากไหนไม่มีใครรู้เลยแบบมาจากพระนครจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าเธอมีแฟนใหม่ไปแล้วนะจ๊ะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเราก็ต้องปกป้องเพราะว่าเขามีแฟนใหม่เนี่ยมันอาจจะแบบจำเป็นด้วยหน้าที่ของแบบลูกไหมหรือว่าแบบเพื่ออนาคตไหม
เหรอ แต่ก็เป็นแฟนเก่านะ
ฉันถามเขา
อ๋อขอโทษที่ปกป้อง
เออ ก็จะได้เห็นเรื่องราวตรงนี้แล้วก็มาลุ้นกันว่า เอ๊ะแม่ยี่สุนจะมีอะไรแบบมีดหรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในผ้าที่พับไว้หรือเปล่า
ใช่ค่ะคือเขาจะความต้องการของยี่สุนเนี่ยชัดเจนก็คือต้องการที่จะได้ความเอ่อแฟนเก่ากลับมา
หนูจะเอาหมดเลยเหรอลูก
อ่ะใช่หนูยี่สุนไม่เลือกค่ะ
เออ ความเลิศ
เลือกหน่อย
เลือกเขาเลือกเขา
เลือก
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 เลือกเลือกค่ะคือเลือกแล้วว่าจริงๆคือคือพอเขาไปคบกับ
เลือกหมายถึงว่าเลือกแล้ว เขาเลือกแล้วไม่
ต้องแก้ให้แก
คุณเอก
เออ
ทั้งวงเลยปะ
ขอบคุณขอบคุณทางคำดวงด้วยนะคะ
เลือกค่ะเลือกขอบ ขอบคุณค่ะพี่เบลพี่เบลคือคือเหมือนใจเขายังคงอยู่กับคุณเอกเขาก็เลยอยากจะกลับมาแล้วเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วแฟนของคุณที่นั่งอยู่
ครับมาตอนท้ายเลยฮะ
อืม
จากเรื่องที่แล้วไงอัปเดตจาก
อ่าตายแล้วเกิดใหม่
ตายแล้วเกิดใหม่
จากโหงพายกลายมาเป็นขุนเม่นจริงเหรอ
ใช่ครับ อัปเดตจากเอ่อท่านหมื่นไง อันนี้มาเป็นท่านขุนแล้วอัปเกรด
เออ character เขาเป็นยังไงคะขุนเม่น
เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดของทุกๆคน
อ๋อ เป็นคน
นะฮะ ใส่ใจรายละเอียด
ใส่ใจเอาเป็นคนชอบใส่ใจ
ใช่ ครับ
เนี่ยอย่าแพ้อย่าแพ้เสียงในหัวนะ
เรื่อง
เสียงในหัวมันเป็นคนจุ่ม
ใช่แต่มันตะโกนออกมาดังมากนิดนึงนะฮะต้องเก็บไว้ในใจหน่อย
อืม
ก็ใครที่นิสัยเดียวกับคุณเม่นเนี่ยผมว่าเยอะเหมือนกัน
อ่าชอบใส่ใจ
เพราะว่า ชอบใส่ใจรายละเอียดนะเพราะนี่เพื่อนเราไม่เคยมีแฟน
อ่า
การที่เขามีแฟนมันผิดแปลกครับ มันผิดแปลกแล้วเราเองก็ด้วยความที่เราใส่ใจนะ
ค่ะ
ใส่ใจ
ใส่ใจ
เพื่อนของเราเราเลยไปดูไปสังเกตเขาครับว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเขามีแฟนได้ยังไง ไปคบกันตอนไหน
อ่า อืม
ไปคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ และยิ่งไม่ใช่อาชาหวังดี
หวังดีแหละ
และยิ่งไม่ใช่คนเมืองทุ่งใหญ่ด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันมันไม่ได้เขาทำงานกับเราตลอดเวลาแล้วเขาไปมีแฟนได้ยังไง
อืม
ใส่ใจตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูก
ใช่เขาเขาเรียกว่าเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่รุ่นพ่อ
อ่า อ่
อ่
นะฮะเขาสอนส่งมา
า
ากรรมพันธุ์เป็นกรรมพันธุ์แต่จะเป็นการใส่ใจแบบ
กรรมพันธุ์
จุ่ม
secret กล่องจุ่ม
ใช่
จุ่มออกมาเป็นแบบไหนคะ
อ่าพูดได้เหรอคะ
ของแพรแล้วบทเป็นผิง
เป็นผิงค่ะ
เออ
ผิงก็เป็นสาวชาวบ้านในเมืองทุ่งใหญ่
อืมธรรมดา
ธรรมดา เดี๋ยวเขาเขาก็จะแบบว่าได้เจอเพื่อนๆอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
ก็อยากตีซีด้วย อยากเป็นเพื่อนกับเขา
อืม
อันนี้คือเป็นเพื่อนสนิทของคำดวงใน
จริงเห
ใช
ในเมืองทุ่งให่ญ่เพราะว่าเราได้รู้จักเขาแบบแรกๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาต้อนรับเราดีนะเราเหงาจังเลยอยู่เมืองใหม่อย่างเงี้ยพอมีเขาแล้วเราอุ่นใจ
รอ คนในเมืองเขาไม่คบเราแหละ ก็เลยมาคบแบบอย่างเงี้ย สาวชาวบ้าน
โอ้ my
ไม่นะ ก็เราเห็นเขาแบบว่าเขาเขาจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราเห็นน้ำใจของเขา เราก็รู้สึกแบบซึ้งใจและอยากเป็นเพื่อนเขา
อืม นี่เอ้ยนี่เปิดมาดูพูดดูเป็นคนดีเรียบร้อยไม่มีอะไรเป็นคนธรรมดาชาวบ้านอ่อนหวาน แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกอะไรกับคนดูบ้างคะ
แปลกใหม่สนุก
เออ
แล้วไม่ใช่แค่แพรคนเดียวพี่เบลด้วย
อ่า
เออ พูดได้ไหมพี่จี้เราพูดได้ไหม
เขาก็มาเพื่อผลประโยชน์นั่นแหละครับ
ยังไงเจ
อ่านี่ไง
อุ้ย เฉลยไปเลยเหรอ
แต่ละคนก็มีผลประโยชน์เนาะ
อ๋อ
หวังผลประโยชน์กันทั้งหมด
อ๋อเออก็จริงอ่ะงั้นข้ามไป
แต่ใบ แต่ใบได้ว่าจะได้เห็นแพรบูในเรื่องนี้
ค่ะใช่
เออมันบูระดับไหนนะ
ค่ะ ระดับที่กลับบ้านไปแล้วเหนื่อยมาก
อืม นี่เราเห็นแพรพิชาภาเล่นมาหมดทั้งโก๊ะทั้งแบบร้าย
ค่ะมันจะเป็น่ท่าต่อสู้ที่เอาไว้เหมือนเป็นท่าจบอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เหมือนคู่ต่อสู้สลบได้คือง้างไปอย่างเงี้ยแล้วก็
นี เหวี่ยงไปอย่างนี้เลยเออ
ปึ๊บใช้หลังมือ ป๊าบอย่างนี้เลย
ไม่ต้อง สาธิตยาวขนาดนั้นก็ได้
เออ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ทำท่าหมัดเคลี้ยงควายของตัวเองเป็นของตัวเองนะไม่ใช่ของคำดวง
ว่า
แต่ว่าต้องเป็นคนที่แพ้การเล่นเกมนี้ค่ะทุกคน เราจะเริ่มกันที่เกมตกใจเหรอ
อยู่ดีๆก็มีการเล่นเกมเหรอคะเนี่ย
เราจะ เราจะเริ่มกันที่เกมซ้อมรบกับหมัดเคลี้ยงควา
เย้
ยเชิญ พี่พี่สาวสวยเชิญอุปกรณ์ของเรามาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาได้บีบก่อนไหมว่าต้องทำอะไรบ้างในวันเนี้ย
หืม
โอ้มาอย่างนี้เลย
สด
ดีดีครับดี
สดทุกคนจะได้รับรู้บรรยากาศสดๆค่ะอะ ฟังกติกากันก่อนนะคะ เราจะแบ่ง
ตัวพวกเขาอยู่แล้ว
เรายิ้มหวานให้เลยเนี่ย
ครับแต่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่
ลองดูค่ะเชิญทุกคนลุกขึ้นเลยค่ะ
อืม
แล้วก็
ผมมั่นใจเขามากครับเพราะว่าคนนี้เขาเป็นแชมป์ปาเป้าตอนที่อยู่ที่โรงเรียน
นี่
อ่า
ใช่คนนี้เขาแบบ
โปรยโปรยไว้เยอะๆโปรยไว้เยอะ
ไม่รู้เขาร่วงไหม
โรงเรียนไหนคะ
ๆเจ๊โปรยไว้เยอะ
ไม่เขาเขาเขาเป็นตัวโรงเรียนเลยนะครับ
ตัวโรงเรียน
ๆเฮ้ย
ถ้าเกิดว่าดาร์ทเดิร์ทอะไรเขาแบบเขา
เออ ประวัติเดียวกันกับที่รู้มาเคยรู้มาหรือเปล่านะคะ อะน้องแบมเชิญค่ะ แม่ยีสุน
เฮ้ยเปิดมาดีดีมาก
แม่ยีสุ
เราอาจจะใช้ความ
แชมป์แชมป์แชมป์
นะ
นี่เลย
แชมป์โรงเรียน
แชมป์โรงเรียน
รุนแรงได้
แชมป์
แม่สุน
ไหม
โรงเรียน
ปาว่าวไปนะคะอะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
มาค่ะ
แชมป์โรงเรียน
ไอไม่ได้ค่ะ
เอออย่าไม่ลงนะ
โอ้เขาเล่นจริงจังด้วยนะเขา
ร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่ไม่มีดิ
ครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
แปด
ศูนย์ค่ะ
เอาศูนย์โอเค
เฮ้ย โอเคเขาได้ห้าแต้ม
เขานำอยู่เขานำอยู่
ศูนย์ค่ะ
เขานำอยู่ห้าแต้ม
อ่า
ไม่เป็นไรฝั่งนู้นเขายังไม่มีแต้มเลยไอฝั่งพี
พี่พี่คือความหวังแล้วนะ พี่คือความหวังแล้วตอนเนี้ยตามความหวังนะพี่นะ
คุณแม่นคุณแม่น
ผมตั้งแต่เกมที่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ผมก็เป็นตัว secret ของเกมที่แล้วนะ
เฮ้ย
ตัวจี๊ดเลยนะ
ใช้พลังความใส่ใจของเราค่ะ
เอาเอาหน่อยพี่เอาหน่อย
เอาหน่อยอะเอาหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
หรือว่าเก็บแต้มไว้ให้คนสุดท้ายก็ได้มั้ง
ร้อยน่ะร้อยน่ะ
แค่ห้าแต้มเอง
วางเกิน mark เปล่า
เฮ้ยเอาตรงไหนนะมาร์กอะ
โกงโกงโกง
ไม่มี
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ศูนย์สิบศูนย์ศูนย์
แปดสิบ แปดสิบ สีเหลือง
แปดสิบแปดสิบ
สีเหลือง
สิบคนเนี้ย
อุ้ยเอาแล้ว
แปดสิบเยอะกว่าแปดสิบเยอะกว่า
VR ครับ VR
เอ
ครับผม
อ
เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วเจมส์
ตอนนี้ทีมคุณเอก
มา
ไปก่อนแบบลองดูไปก่อน เพราะไม่งั้นน่ะคือถ้านี่น้อยกว่าก็คือแพ้เลยมันจะแบบไม่ได้โชว์ไง
อ่า ถูกครับถูก
เออ
ไปก่อนดิ
ถูก
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวผมปิด
เอ
ได้ได้
เออ อะมา
อ
หรือว่าจะให้ผมแบบหันหลังเคลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยได้
เออได้หมดเลย
หยอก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 
จะต่อให้เหรอ
โอ้โหแขนยาวมาก
เอา ผ้า
แค่แขนก็จบแล้วอะ
โอ้โหความไม่แฟร์มันอยู่ตรงนี้โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สีเหลืองสีเหลือง
ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ
อ่าเจมส์หัวหน้าทีม
ครับพี่
แต่ศูนย์จ้า
คุณคราวที่แล้วที่บอกตัว secret เนี่ยเป็นตัวดีหรือตัวร้าย
ตัว secret ตัวลาย
เฮ้ยคราวนี้คุณพีทว่ะ
และ
ท่าดีทีเหลืองตลอดเลย
รอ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 
อยู่หลายที่นะคะ
อย่ามั่นใจดิ
พี่เบลพี่เบล
ร้อยอยู่ตรงกลางนะคะ
ไปไปไกล
ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย พี่เบล
มาร์กอยู่ไหนค่ะ
เออมา
ไม่ได้หรอก
ไปไกลๆหน่อย
อย่ามั่นใจไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เสื้อตึงอะ
เฮ้ยดีดีดี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่ามั่นใจไม่เอา
เฮ้ยทำไมมันรู้สึกเหมือนมันจะไม่ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเป็นแบบแนวชุดบาสได้ปะ
เอ่อ
โอเค
แนวชุดบาสอย่างนี้ได้ปะ
ไม่ดีมั้งฮะลองได้เหรอครับพี่
หรือ
ไม่ดี
หรือว่าถ้าอยากจะโชว์หมัดเขวี้ยงควายก็ได้นะคะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอันนั้นมัน
โอ้
สิบครับสิบ
สิบ
สิบ
สิบค่ะและทีมขุนเอกชนะไป 80 ต่อ 5 ค่ะ
โอ้ย
มันไม่แฟร์เลยเรา
15 ค่ะ 15 15 อะ
สิบห้าครับช่วยให้เกียรติสิบเมื่อกี้เขาด้วยครับ
ลงกันสองคนน่ะ
ใช่
มาเลยเจ๊หมัดเก้งควาย
เฮ้ยเขานัดกันเขานัดกันเขานัดกัน
เออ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 ดีๆตกลงกันดีตกลงกัน
โอ้ยประชุมทีม
หรือทีมนี้อยากโชว์ด้วยคะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่อ๋อ
กติกาคือต้องเป็น จดจำของพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ พี่สื่อมวลชนพร้อมนะคะแฟนๆทางบ้านพร้อม record นะคะ
จับตาดูให้ดีครับ
และถ้าเราพร้อมแล้วทำการโชว์หมัดเขวี้ยงควายเริ่ม
สามสองหนึ่งตื้อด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 ื้อ
เออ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 
ดื้อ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 
แฮ่
มีสาว
ดีดีดี
แฮ่เออ
มันเรียกควายของพวกเราแบบ
ขอเสียงปรบมือให้หมัดเขวี้ยงควายของทีมนายฮ้อยหน่อยค่ะ
เย้ น่ารักน่ารัก
มุ้งมิ้งมาก
ดีดี
คิดสดเลย
เป็นยังไงคะ
ดีคุณดูดีเดี๋ยวดี
เป็นยังไงคะ
ครับ
หมัดเขวี้ยงควายหมัดเขวี้ยงควายของเขาเป็นยังไงคะ
ได้ไหม
คือโชคดีแล้วเมื่อกี้นั่งดูยังเขินเลย
หรือว่าอยากโชว์บ้าง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวมีเกมอีก
สักสักหน่อยไหม
มีอีกแล้วเหรอโอ้จะเล่นอะไรนักหนาครับเขาอยากฟังเรื่องราวเปล่า
เตรียม เตรียมตัวเลย เตรียมตัวเลยอะพอหอมปากหอมคอ ตื่นกันแล้วนะคะทุกคน งานมันเช้าอ่ะเนาะอะ
เอ้ย
บทบาทที่ผ่านมาของเราตลอดมามันจะมีความแบบมันต้อง keep อะมันต้องมีความแบบเกรงเกรง
อ๋อใช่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 
keep character หรือว่าเป็นนิสัยที่มันจะต้องแบบเก็บเก็บข้างใน
ใช่
หวานหวานหวาน
หน่อยอย่างนี้
ใช่
อ่า
หน่อย
เพราะว่าสมมติถ้าเกิดว่าอย่างคุณชายก็จะแบบนิ่งๆ แล้วเขาก็จะมาแบบเรียบร้อยโดยประธานแบบว่าปฏิวัติตาอย่างเงี้ยผมก็จะมาแบบเข้มๆ
อ่า
อ่า
ส่วนเขาก็จะแบบ
นี่ก็นี่ก็จะยังมันมีมาดอะ
เออมีมาด
เก็บไว้ในใจ
มีมีมาดอะ
มีมาด
อะไรอย่างนี้
แต
อ่า
่
อันนี้ไม่มีอะไรเลยแบบ
อืม
แบร์ทุกอย่างเลยอะค่ะอ่า
อืม
แบร์ทุกอย่างเลย
แบบ อ่ะ
แปลว่าอะไร
แบบแบบ
เอาใช้ว่าเปิดเผยทุกอย่างดีกว่าค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่คือเป็น
สามารถเอ่อเล่นความรู้สึกได้ express ได้อย่างเงี้ย
คือตัวตนของ character เป็นยังไงคือแบบค่อนข้างเปิดเผยมาก
อ่
อืม
อืมประมาณนั้น
า
แล้วในเรื่องของ acting เป็นยังไงคะ เห็นฝีมืออะไรของกันและกันบ้างการกลับมาร่วมงานกัน
คือจริงๆตอนแรกอะผมอะแบบตอนจะเล่นกับเขาอะแล้วก็แบบอืมยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วพอเรากลับมาเล่นด้วยกันอะคือมันสนุกมากเลยด้วยความที่แบบเราเคยเจอกันมาก่อนแบบสองสามเรื่องแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อพอกลับมาเจอเขาอีกทีหนึ่งในเวอร์ชันเนี้ย
อ่า
มันเหมือนกับทุกคนอัดอั้น
อืม
ความในใจแล้วมาปล่อยของให้กันอะไร
ใช่
อ่
เงี้ย
เป็นเวอร์ชันอัปเกรดแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต่างคนต่างเหมือนเติบโตกันมาเก็บเกี่ยวอะไรกันมาแล้วก็มามาปล่อยในเรื่องเนี้ย
า อยากจะสาดใส่กัน
ใช่
เออมันสาดใส่กันมากๆเลยก็ขยันมากเอาจริงคือขยันเกิน
ใช่ ขยันเกินเหรอ
เกินหน้าที่ของตัวเองอย่างเงี้ยช่วยเขาแต่งบทบ้าง
อ๋อก็จริงก็จริง
เออ
blocking บ้าง
เออ
คิดมุกบ้างอย่างเงี้ย
ขายมุกให้เพื่อนด้วยนะคะ ได้ข่าวมาว่า
ใช่ใช่
จริงเหรอ
อ่ะพูดผมผมเหรอ
คุณสองคนบอกว่าคุณพัสมิงคุณพัสมิงลองเล่นอย่างนี้ดูไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณเคยสัมภาษณ์ดิฉันไว้
ไออันนั้นว่าที่แบบ
อะไออันท้ายเหรออันไหนอันไหน
เออ
อัน
อัน
เออ
ท้ายเหรอ
นั้นว่า
อันท้ายไม่ได้ขายให้แค่เขาขายทั้งทั้งหมดเลยอะ
เออ
คนที่เขามาแบบว่าเขาอยากเห็น
เรียกเรียกว่าได้ได้เลื่อนไปหาทุกๆคนใน
เป็น
ใช่ตั้งแต่
เรื่อง
เป็นเป็น conductor เลยอะ
ตั้งแต่ผู้ผู้ประพันธ์นะคะใช่เราก็คือไปร้าลานในทุกฝ่าย
เออ
ใช่แต่ว่ามันก็สนุกเพราะว่าด้วยความที่
อืม
character ในเรื่องเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นใน teaser จะแบบมันเหมือนกับเราสามารถ อ่าเล่นอะไรได้ด้วยความที่มันเป็น comedy ด้วยแล้วก็มีเส้นเรื่องที่แบบค่อนข้างแข็งแรง
อืม
เราก็เลยแบบค่อยๆค่อยๆแบบค่อยๆเสนอแนะเรียกว่าเสนอแนะ
อืม
เสนอแนะ
ซึ่งเจมส์เองก็ไม่เคยเล่น
แต่เรียกว่าเสนอหน้า
comedy ขนาดนี้และเป็นความใฝ่ฝันสานฝันที่สุดของเราที่ได้เล่นเป็นยังไงคะพอมาได้มาเล่นจริงๆแล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ สนุกดีนะคือผมอะหมายถึงว่าชอบเพราะว่าแต่ว่าด้วยความที่เป็นขุนเอกอะครับเขายังคงแบบมีทรงอยู่มีมาด
อ่า
แบบยังคงทรงอยู่แล้วก็เฮ้ยแต่ว่ามันมีแบบจังหวะสามารถ comedy ได้
แต่ขอบคุณภาพในหัวของคุณเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
อืม
ที่สามารถอ่
า
ใช่
แบบในฝันหรือว่าในใน
า
เป็นภาพความคิดเสียงในหัวใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เสียงในหัวอะไรอย่างนี้เนาะเออของเบลเองก็ต้องพูดภาษาอีสาน
ค่ะ โอ้
อันนี้ก็ท้าทายมากๆเหมือนกัน
ยากมากค่ะแล้วคือเปิดคิวมาก็คือพูดภาษาอีสานเลยไม่มีเวลาแบบได้ทำใจเลยอย่างเงี้ยเบลจำเป็นคาราโอเกะเลยอะค่ะแล้วก็
อืม
ครูที่สอนอะก็คือจะส่งเสียงมาให้ฟังก่อนเราก็คือต้องพยายามฟังว่าคีย์ขึ้นคีย์ลงมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆทุกคนเวลาแบบเปิดกล้องมาเราตื่นเต้นอยู่แล้ว
อืม
character เราแบบเอ้ยมันใช่หรือยังมันอะไรยังมีพูดภาษาอีสานอีก
เข้าไปอีก
เข้าไปอีกค่ะ คือมันแบบทุกอย่างรวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็มันดีค่ะ อย่ามูลี่นะคะ
เออเดี๋ยวลองดูลองดูว่าว่าวคือไหมนะ
ค่ะ
แบบคนที่มีฝีมือที่สูงนิดหน่อยก็จะมีทั้งทุ่มทั้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าท่าทางหรือว่า
เออ อืม
choreograph ที่เป็น action อ่ะมันก็จะต่างไป
มันต้องแข็งแรงด้วยเนาะ
ใช่มันคือมันจะแบบโอเคถ้าเกิดว่าเป็นไทยก็จะเป็นเป็นดาบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขานินจาก็จะคล่องกว่าก็จะเป็นบทบาทที่ยากแต่ว่าเก่งครับ
เออ อืม นี่เออ
เขาปีนหลังคาเขาอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะคือมันไปเบอร์นั้น
จริงเหรอ ห้อยโหนโจรทะยานลงมาจาก
ใช
อืม
ต้น
่
ใช่ไปซุ่มก็คือปั้งอยู่ตรงต้นไม้เลย
ไม้ นี่อ่ะรอดูกันนะคะสำหรับการเปิดเผยตัวตนของผิงนินจานาตาชาสาวนะคะ
ก็
ครับใช่เลย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ เพราะว่าคือพี่แพทอ่ะเขาเล่นเป็นพากาค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆ mentor สำหรับคำดวงในการที่
อ่า mentor mentor พากา
จะชุบโต จะชุบโตมาเป็นสาวพระนครอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นคนสอนให้ว่ากิริยามนต้องอย่างนี้นะแบบอุ้ยแบบอย่างนี้ไม่ได้เลย
อ่า
คือทำให้เรายันอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเห็นเห็นในตัวอย่
ใช่
เพราะว่าเรามอมแมมมากอ่าก็จะมีเขาคอยประกบอยู่ในช่วงในช่วงตอนต้นที่แบบ
าง
เอ้ย เดี๋ยวคนจะจับได้
ใช่
อืม
แต่ว่าตลกมากครับ
อืม
ผมนั่งดูด้วยกันเล่นด้วยกันยังตลกเลยครับ
เขากับคุณใครมุกสดเยอะกว่าใคร improvise เยอะกว่า
กับพี่แพทเหรอคะพี่แพท
ค่ะ
พี่แพ
สิคะ
ทพี่แพท
เหรอ
เบลก็คือหัวเราะไม่เหลือเหมือนเดิม แต่พี่แพทจิตแข็งไง
ใช่
อืมคือเรื่องนี้ที่ถ่ายนานๆไม่ใช่เพราะละเอียดอะไรหรอกนะคะเพราะว่าขำ
ยังแซวกันอยู่เลยว่า
เอาไม่ใช่ละเอียดด้วยค่ะพี่พีท
ละเอียดละเอียดครับละเอียดละเอียด
ละเอียดด้วยค่ะ
ละเอียดแต่ว่า
90 คิวเพราะแบบนี้
ใช่แต่ว่าเสียเวลานักแสดงนี่แหละครับใช่
เออ อืม อ่ะ
คือจะบอกว่าเพราะว่าบทเขามาดีค่ะ แล้วเราก็เห็นภาพแล้วเราก็แบบมันไปต่อได้ไกลไงแต่มันไกล
ค่ะ
ใช่
เกินกว่าจินตนาการของเราซะอีกแบบเฮ้ยมันไปถึงเบอร์นั้น
พอมันมาอยู่หน้าเซตเนาะจินตนาการแบบว่าโอ้หลั่งไหลพรั่งพรู
โอ้พูดซะอยากดูละครเลยว่า
นี่ออกมาจากถังไม้ได้
ครับ
จะได้ไมค์พิเศษ
ไมค์พิเศษ
ไมค์พิเศษเสียงพิเศษในการพูดฝากละครให้มันกึกก้องไปในช่วงท้ายนะคะ
ครับ อ่า
แน่ใจว่าเป็นคนชนะใช่ไหมคะ
คนชนะค่ะ
โอเค
อ่า
จะได้ทำอะไรแปลกใหม่อะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยค่ะ
ไป
เอาเลยเจมส์
ซ้ายไปขวาไหม
อ่ะมาเรามา
เออมา คุณพัสมิงเสียบก่อนเลยค่ะ
อ้าวคิดทำไมอ่ะโทษทีครับ
สอง
จบเลย จบเลย
จบแล้ว
มัน warm พี่มัน warm มัน
เหรอ
warm เกม
อ๋อ
สาธิตให้ดู
อ๋อ
สาธิตให้ดู
ไม่ใช่นะ
เอา
ไม่ใช่ไม่เอาจริงแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่เอาจริงแล้วไม่เอาจริงแล้ว
เอาไงเอาไงคะ เอาใหม่
ได้ทีเดียวได้ทีเดียว
อ่า
จบเลยเหรอ
เย้
จบเลย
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 จบเลยค่ะจบเลยค่ะ
ของแท้
เก่งมากครับ
ทำไมรักสังหรณ์
เย
ไปยังไป
อยู่
้
ยัง
ไม่ต้องลุ้นเลย
คุณพระสมิงคือผู้พิชิต
โป๊มาก
จอมโจรสีชายอ่างั้นเดี๋ย้ว
เย
ความชมพูของเจมส์
ความชมพู
ในเรื่อง
ชุดเหรอ ชุดเหรอ
นี่เลยหืมชมพู
อ๋อไม่ใช่เสื้อแล้วไอ้งั้นไม่ใช่เสื้อแล้วโอเคเข้าใจ
ปากปากสีปากฮะ
ครับผม
อ่า
สังเกตปากของเจมส์ดูดีๆนะฮะว่าสีชมพูทุกตอนเลย
แล้วของคุณสีอะไรคะ
ก็ม่วงๆหน่อยฮะแล้วแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วง
อ่า
ทำไมมันม่วงได้อะพี่
เอ่ออาจจะน้ำตาลด้วย
ชุดชุดชุด
เอาปาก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 เหมือนกัน
เออ
อ๋อ
แบบดูป่วยไงป่วย
เออ เออเออเออ
ทานแบบนั้นแล้วก็ฝากละครเอ่อเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงด้วยนะครับ เพราะว่ามีจุดสำคัญพระเอกผมเนี่ยกล้ามโตมากนะฮะในเรื่อง
นี่
ไปสังเกตดูดีๆนะครับนี่
อืม คุณก็ไปฝากกับคนอื่น
อวยอวยไว้ นะครับ ติดตามกันเยอะๆนะฮะอ่า
ค่ะ อ่าน้องแบมเลยค่ะยี่สุน
ค่ะก็ ค่ะยี่สุดนะคะก็อยากฝากถึงให้ทุกคนดู detail ให้ดีๆ เพราะว่าละครเรื่องนี้มีแบบว่า trick การใช้สมุนไพรเป็นยาหลาย ๆ อย่าง ทั้งแบบว่าที่
ตัวอย่างหนึ่งอันได้ไหมครับ
คะ
คนดูไม่ค่อยเห็นภาพตัวอย่างหนึ่งอัน
ตัวอย่างหนึ่งอันชื่ออะไรนะสมุนไพรอันนั้นที่เราให้คุณทาน
กระกระ
กระ
ฮะกะกะอะไรนะคะ
กระดอง
อ๋อ
พูดชัดๆนะคะ
กระดุมชื่อว่าสมุนไพรชื่อว่ากระดุมเย็นค่ะ
กัน เอา
กระดุมเย็น
กระดุมเย็น
เมื่อกี้ที่ได้ยินมามันเป็นกระอย่างอื่นตกใจหมดเลย
อ๋อ
มันมีชื่อทางการกับชื่อไม่ทางการ
อ๋อ
อ๋อถ้าชื่อทางการก็คือกระดุมเย็น
กระดุมเย็น
แล้วไม่ทางการล่ะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทางการอ่ะ
อ่ารอฟังได้ในละครค่ะ
เออ
อ๋อ
ออกก็จะมีแบบทริคอะไรนี
อะไร แบบนั้น
แพทย์แผนไทย
ใช่
เรื่อยๆใช่ค่ะอยากให้ทุกคนติดตามเผื่อแบบว่าเก็บไป
อะไรต่างๆ
trick ไปใช้ได้ค่ะ
นึกว่าจะฝากชุดของตัวเองในเรื่องเพราะว่า
อ๋อชุดจริงๆชุดทุกคนน่าจะได้เห็นอยู่แล้วว่าแบบว่าชุดสวยทุกชุดแล้วก็การจับคู่สีของแต่ละคนคือสวยมากๆเห็นตั้งแต่แบบ
อืม
teaser แล้วค่ะ
อ่าอ่ะมา
ครับผม
คุณเอกค่ะอะไรที่มันเลิศที่มันปังที่ต้องดูในเรื่องนี้
ก็จริงๆผมว่าในเรื่องเนี้ยเท่าที่เราคุยกันมาหน้าหนังจะเป็น comedy แบบเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากจะบอกว่าในเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะสนุกมากเลยครับในการติดตามว่าจะจะรอดไม่รอดจะพ้นไหมภารกิจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเส้นเรื่องที่เข้มข้นแต่ว่าคือเราก็จะมีซิทมาเพื่อให้อ่าเป็นความบันเทิงเกี่ยวกับ comedy แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมฝากถ้าเกิดว่าใครดูคืนนี้ฝากติดแฮชแท็กในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับเจ้าคุณพี่กับอีนาง่คำดวง
อา
EP หนึ่งเดี๋ยวพวกเราทุกคนจะไปเสนอหน้าแล้วก็ไปเล่นกับทุกคนด้วยครับ
ค่ะแล้วชมพูจริงไหมคะ
ชมพูจริงครับ
เออ EP แรกเลยไหมคะชมพู
เปล่าวะ
ทุก EP ค่ะ
เออ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ชมพูสักอย่างหนึ่งอ่ะ จะมีความชมพูสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ ครับถ้าไม่ดอกไม้เสื้อ
เอ
อ่า
อ่าโจ งผ้าคาดเอว
อ
อ่า อาจ
เออ
ครับ
จะมีไซส์หรืออะไร
โพกผมอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ว่าไปอ่ะเบลค่ะ
อ่า ใช่ครับ
ก็สำหรับเบลขอฝากวิชากุลสตรีละกันค่ะ ก็คำดวงจะเป็นตัวแทนนะคะ ในการถ่ายทอดวิชาการเรียนการเป็นกุลสตรี หรือการเป็นแบบเมียจำเป็น การเป็นสาวพระนครอย่างนี้ให้ทุกคนได้เห็นในมุมมองที่ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นมาก่อนค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
นี่
แล้วก็ฝากตอนต่อๆไปด้วยค่ะ
อืมความโบ๊ะบะต่างๆนะนมกะลาอะไรต่างๆที่เราเห็นในตัวอย่างกันไปแล้วอ่ะแพรเลยค่ะ
อ่าแพรอาจจะฝากในเรื่องของฉากบูละกัน
นี
เพราะว่าไม่ใช่แค่แพรจริงๆ
่
คือทุกๆตัวละครจะมีซีนบูและแพรต้องบอกว่าซีนบูของพวกเราเล่นเองทั้งหมด
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงๆ จริงๆ ค่ะ เราผ่านบูที่เนิ่นนานกันมาแล้ว
ส แบบขึ้นสลิงอะไรอย่างนี้เลยไหมปีนหลังแล้วมีปีนหลังคา
อ่า
ใช้คำว่าถ้าไม่เหลือบากว่าแรงก็เป็นพวกเราเนี่ยแหละค่ะเล่นกันเองทั้งหมดค่ะ
นี่
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เสี่ยงชีวิตจนไม่สามารถถ่ายต่อจนจบได้
ใช่ ก็เล่นกันรัวๆ เวลาแบบปีนต้นไม้สูงๆ ก็ปีนกันเองอะไรอย่างนี้ เรียกว่า
หลังคา
ทุกคนทุ่มมาก ไม่ว่าจะฉากฟันดาบกันอะไรอย่างนี้ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทุ่มเทมาก
มีในทุ่งในถ้ำด้วยเนาะ
ใช่
เอออ่ะติดตามกันค่ะและคนสุดท้ายค่ะที่ได้รับสิทธิพิเศษในการฝากพร้อมกับอุปกรณ์พิเศษนะคะ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
อันนี้จะฮัลโหลอีกนานไหมฮะเนี่ยหรือว่าไง
ให้เล่นให้เขาเล่นเมื่อกี้มันแป๊บเดียว
อ๋อให้เขาเล่น อ๋อโอเคโอเค
ออกแนวมัคคทายกเหมือนกันนะคะ
เอาไหน
เอาที่มันรู้เรื่องอะพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้ก็ได้มาอ่ะครับ
ได้ อ่ะ
ก็ฝากละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะครับ ทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ ประชาชนชาวบ้านทั้งหลายที่ฟังอยู่นะตอนนี้มันเสียงมันไม่แบบนี้ไง
ก็ฝากประชาชนชาวบ้านทุกคนด้วยนะครับผมกับละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะครับ จริงๆเรื่องเนี่ยเราไม่ได้ดูสนุกไปวันๆนะ
อืม
แต่ว่าเราดูแฝงความคิด แฝงความรู้ไปด้วย
ไปวัน
อ่าจริงๆ เพราะว่าเอ่อเนื้อเรื่องเราอาจจะไม่ได้อ้างอิงในสมัยรัชกาลที่ 500%แต่ว่าหยิบมาทั้งหมด แต่ว่าเราจะหยิบในเหตุการณ์บางส่วนอย่างเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็การปกครองบ้านเมืองเนี่ยครับผมฝากด้วยนะครับ ละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงครับ
ๆสามโลร้อยค่ะ
เอ
สามโลร้อยบาท
อสามลมมีเงาะเงาะจ้าเงาะเงาะอ่ะขอเสียงปรบมือดัง
เย
ๆ ให้กับนักแสดง้เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
สวัสดีครับ
และติดตามกันได้นะคะ คืนนี้ตอนแรกนะคะ แล้วก็อย่างที่เจมส์บอกนะคะ ติดแฮชแท็กเจ้าคุณพี่กับอีนางคำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok รวมทั้ง X ด้วยนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาของดาราไลฟ์ special เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงแล้วเราทุกคนลากันไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันคืนนี้